สวัสดีครับ ผมเออริยพลครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เรื่องของบาร์โค้ดชีวิตนะครับ ว่าบาร์โค้ดชีวิตคืออะไร เพื่อนๆทุกคนหรือคุณผู้ฟังนะครับ คุณผู้ชมเคยรู้จักคำว่า ดี เอ็น เอ ใช่ไหมครับ ดี เอ็น เอ เนี่ยในความเข้าใจของเราเนี่ยคืออะไรครับ หมายความว่าเราทุกคนเกิดมาเนี่ยมีสิ่งที่เป็นรหัสพันธุกรรม ซึ่งรหัสพันธุกรรมอันนี้ไม่มีใครเหมือนกันเลยนะครับ ดี เอ็น เอ เนี่ยถูกค้นพบมาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ ไม่ถึง สองร้อย ปีเลยนะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนยอมรับในวงการวิทยาศาสตร์รวมถึงคนธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยเข้าใจตรงกันว่ามันคือสิ่งที่ใช้จำแนกคนแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน เรายังเคยเห็นเคยได้ยินว่าดาราหรือว่าในวงการบันเทิงที่เขาใช้ ดี เอ็น เอ ในการตรวจสอบว่าใครเป็นเชื้อสายของใครเป็นลูกของใครนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงสิ่งที่ เก่าแก่และอยู่มานานกว่า ดี เอ็น เอ อีกครับ นั่นก็คือบาร์โค้ดชีวิตนั่นเอง ก่อนที่จะมาฟังว่าบาร์โค้ดชีวิตคืออะไร ผมก็อยากจะแนะนำนะครับให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะโหลดเพื่อที่จะดูว่าบาร์โค้ดชีวิตของตัวเองเป็นอะไรนะครับ ผ่านทาง LINE แอดที่ชื่อว่า แอท galaxy consult นะครับ ใช้ผ่าน LINE สแกน คิว อาร์ code นี้ง่ายๆเลยครับ แล้วก็กดที่เมนูดูบาร์โค้ดชีวิตครับ เมื่อกดไปแล้วนะครับ เราสามารถที่จะกรอกข้อมูลวันเดือนปี เวลาเกิดและจังหวัดที่เกิดเพื่อที่จะดูบาร์โค้ดชีวิตของเราครับ ถ้าเข้าใจแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ บาร์โค้ดชีวิตนั้นนะครับ ก็ประกอบไปด้วย ตำแหน่งครับ หมายความถึงตำแหน่งของดาวทุกดวงในระบบสุริยะจักรวาลครับ ณ วันเวลาที่เราเกิดนะครับ โดยใช้ตัวเลขเนี่ยแทน ดวงดาวในแต่ละดวงครับ ในระบบสุริยะจักรวาลที่เราเข้าใจกันเนี่ยมีดวงดาวทั้งหมดเนี่ย เก้าดวงครับ ก็คือดาวอาทิตย์เป็นศูนย์กลางนะครับ แล้วดาวเคราะห์อีกแปดดวงครับ แล้วก็มีดวงจันทร์ซึ่งเป็นดาวบริวารของโลกนะครับ ทั้งหมดนี้คือ ที่มาหรือตัวเลขนะที่ใช้ใช้แทนบาร์โค้ดชีวิตนั่นเองครับ ดวงอาทิตย์เนี่ยแทนด้วยหมายเลขหนึ่งนะครับ ดวงจันทร์เนี่ยแทนด้วยหมายเลขสองครับ ดาวอังคารแทนด้วยหมายเลขสาม ดาวพุธแทนด้วยหมายเลขสี่ ดาวพฤหัสแทนด้วยหมายเลขห้า ดาวศุกร์แทนด้วยหมายเลขหก ดาวเสาร์แทนด้วยหมายเลขเจ็ด เงาของโลกนะครับ หรือเราคุ้นเคยกันดีนะที่เรียกกันว่าราหูเนี่ยนะครับ เราแทนด้วยหมายเลขแปดครับ และ ดาวเนปจูนแทนด้วยหมายเลขเก้า สุดท้ายครับ เลขสุดท้ายดาวยูเรนัสครับ แทนด้วยหมายเลขศูนย์ ทั้งหมดนี้คือเลขหนึ่งถึงเลขศูนย์ที่ถูกแทนค่ามาจากดวงดาวในระบบสุริยะจักรวาล แล้วเอามาประกอบกันกลายเป็นบาร์โค้ดชีวิตของพวกเราทุกคนนั่นเองครับ ซึ่งเราทุกคนเนี่ยก็จะมีตำแหน่งของดวงดาวหรือตำแหน่งของบาร์โค้ดชีวิตเนี่ยที่ไม่เหมือนกันครับ ความไม่เหมือนเนี่ยมันเกิดจากการโคจรหรือว่าการหมุนของดาวนั่นเองครับ เพราะว่า ดาวอาทิตย์เป็นศูนย์กลางและดาวเคราะห์ที่เหลือนะครับก็จะหมุนรอบดวงอาทิตย์ครับยกตัวอย่างง่ายๆอย่างที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือโลกของเรานะครับหมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ยใช้เวลาสามร้อยหกสิบห้าวันหรือหนึ่งปีในขณะที่หมุนรอบตัวเองเนี่ยใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับตรงนี้ก็คือตัวอย่างของการหมุนที่พวกเราทุกคนเนี่ยจำได้และคุ้นเคยกันอยู่แล้วครับแต่ดาวดวงอื่นๆเนี่ยก็หมุนเช่นเดียวกันนะครับแต่หมุนในอัตราความเร็วที่แตกต่างกันครับนั่นจึงทำให้วันที่เราเกิดขึ้นมานะครับเราร้องแวมาจาก ท้องพ่อท้องแม่นะครับท้องแม่เนี่ยนะครับแล้วก็ เราได้สูดลมหายใจแรกนะก็คือมีลมหายใจเกิดขึ้นนะครับถ้าเราหยุดการโคจรของดวงดาวไว้นะครับตรงนั้นเนี่ยแล้วเปลี่ยนดาวเป็นตัวเลขนะครับนั่นคือบาร์โค้ดชีวิตของเรานั่นเองครับและกลุ่มดาวทั้งหมดนี้นะครับก็หมุนอยู่ภายใต้กรอบของกลุ่มดาวฤกษ์กลุ่มหนึ่งครับ เราเรียกว่ากลุ่มดาวฤกษ์สิบสองราศีครับอ่านี่แหละคือที่มาของชื่อเดือนในแต่ละเดือนนั่นเองนะครับในกลุ่มดาวฤกษ์สิบสองราศีเนี่ยเป็นกลุ่มดาวฤกษ์ที่ไม่มีการเคลื่อนที่หรือไม่มีการขยับเลยครับหมายความว่าเวลาที่ ดาวแต่ละดวงเนี่ยหมุนอยู่นะครับก็จะหมุนอยู่ภายใต้กรอบของกลุ่มดาวฤกษ์เหล่านี้ครับแปลว่า เวลาดาวทุกดวงหมุนนะครับก็จะหมุนอยู่ในพื้นที่ของเขาซึ่งในกลุ่มดาวฤกษ์นี้ก็มีทั้งหมดสิบสองชื่อด้วยกันได้แก่กลุ่มดาวฤกษ์ราศีมังกรนะครับก็คือมกราคมนะคุ้นๆไหมครับเดือนของเรานะครับกลุ่มดาวฤกษ์ราศีกุมก็คือกุมภาพันธ์กลุ่มดาวฤกษ์ราศีมีนก็คือมีนาคมกลุ่มดาวฤกษ์ราศีเมษก็คือเมษายนกลุ่มดาวฤกษ์ราศีพฤษภก็คือพฤษภาคมกลุ่มดาวฤกษ์ราศีเมถุนก็คือมิถุนายนกลุ่มดาวฤกษ์ราศีกรกฎคือกรกฎาคมกลุ่มดาวฤกษ์ราศีสิงห์ก็คือสิงหาคมกลุ่มดาวฤกษ์ราศีกันคือกันยายนกลุ่มดาวฤกษ์ราศีตุลก็คือตุลาคมกลุ่มดาวฤกษ์พฤพิจิกครับก็คือพฤศจิกายนกลุ่มดาวฤกษ์ธนูก็คือธันวาคมนั่นเองครับนี่ก็เป็นที่มาของชื่อเดือนนะครับเพราะเราทุกคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วเราดูปฏิทินกันอยู่แล้วจริงไหมครับ หลายคนบอกว่าจำราศีไม่เคยได้เลยแต่ครั้งนี้เนี่ยฟังมาถึงตรงนี้เชื่อว่าจำได้อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ก็คือกลุ่มดาวฤกษ์ที่ดาวเนี่ยทำการหมุนโอเคเมื่อหมุนแล้วนะครับผมจะมา ให้พวกเราดูแบบฟอร์มบาร์โค้ดชีวิตนะครับอันนี้ก็คือเราเอาภาพสามมิตินะเปลี่ยนเป็นสองมิติธรรมดานะเขียนเป็นกระดาษแบบนี้นะครับผมก็ออกแบบมาเป็นวงกลมแบบนี้นะครับเรียกว่าแบบฟอร์มบาร์โค้ดชีวิตนั่นเองครับแบบฟอร์มบาร์โค้ดชีวิตเนี่ยประกอบไปด้วยวงกลมหลายๆชั้นซ้อนกันอยู่นะครับชั้นแรกเลยนะครับเราเรียกว่าชั้นของเจ้าของพื้นที่หรือว่ากลุ่มดาวฤกษ์ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือเป็นชั้นของช่องราศีครับและตรงนี้เองครับเป็นจุดที่ทุกๆคนจะเหมือนกันนะครับหมายความว่าไม่มีใครที่ช่องราศี ในตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยแตกต่างกันเลย ยกตัวอย่างเช่น สมมุติถ้าผมบอกว่าตำแหน่ง สิบสองนาฬิกา ของทุกคนก็จะเป็นช่องราศีเมษเหมือนกัน ถ้าผมบอกว่าตำแหน่ง หกนาฬิกาของทุกคนก็จะเป็นช่องราศีตุลเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าผมบอกว่าเป็น สามนาฬิกานะครับของทุกคนก็จะเป็นราศีมังกรเหมือนกัน ถ้าผมบอกว่าตำแหน่ง เก้านาฬิกาของทุกคนก็เป็น ช่องราศีกรกฎเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้นะไม่ไม่เฉพาะแค่คนไทยนะครับ คือทุกคนเลยนะทั่วโลกเนี่ยเขาก็จะต้องมีบาร์โค้ดที่หมุนอยู่ในตำแหน่งช่องทั้ง สิบสอง ราศีนี้เหมือนเหมือนกันนะครับ ช่องถัดมานะครับ ช่องนี้เราเรียกว่าช่องบาร์โค้ดชีวิตครับ ช่องนี้แหละครับเป็นช่องที่ใช้ในการบรรจุนะตัวเลขหรือว่าดาวแต่ละดวงในวันที่เราเกิดครับ เราเกิดมาวัน สมมุติว่าเกิดมาวันที่หนึ่งมกราคมนะ ดาวดวงไหนอยู่ตำแหน่งไหนก็จะแสดงเป็นตัวเลขในช่องนี้ในพื้นที่ช่องนี้นะครับ ต่อมาครับก็คือชั้นนอกถัดมาก็คือชั้นของช่องลัคนาราศีนะครับ เอาละสิครับ ราศีกับลัคนาราศีไม่เหมือนกันนะครับ หลายคนยังเข้าใจผิดอยู่นะครับว่ามันเหมือนกัน และหลายคนก็ยังเข้าใจว่า ราศีกับลัคนาราศีใช้แทนกันได้นะ จริงๆแล้วก็คือมันแตกต่างกันไปเลยนะครับ ช่องนี้นะครับจะหาได้จากเวลาเกิดครับ ถ้าใครที่ไม่รู้เวลาเกิดนะก็จะหาลัคนาราศีไม่ได้ รู้ลัคนาราศีไปเพื่ออะไร เรารู้ลัคนาราศีไปเพื่อที่จะไปกำหนดครับว่า ช่องไหนเป็นช่องที่บอกเรื่องราวอะไรในชีวิตของเราครับ เพราะว่าคนเราทุกคนนะครับมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องเนี่ย สิบสองเรื่องราว เรื่องราวแรกคือเรื่องของตัวเราเองนะครับ ตัวเราเป็นยังไงมีบุคลิกยังไงมีจุดเด่นอะไรนะครับ อันนี้คือช่องที่เราเรียกว่าตัวตนนะครับ เรื่องราวที่สองก็คือช่องการเงินนะครับ แหล่งรายได้ที่มารายได้ของเรานะครับ เรื่องราวที่สามก็คือสังคมนะครับ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะครับ เกิดมาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะครับ ตั้งแต่เด็กก็ต้องเข้าโรงเรียนนะ โรงเรียนเข้าโรงเรียนก็ต้องมีเพื่อนนะครับนะและเข้าสังคมตั้งแต่เด็กละนะครับ พอโตมาก็มีทำงานใช่ไหมครับ อาจจะเป็นเพื่อนในที่ทำงานหรือว่าในวงธุรกิจอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่อาชีพของแต่ละคนนะครับ ช่องที่สี่นะครับ ก็เป็นช่องครอบครัวนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราเกิดมาในครอบครัวเราญาติพี่น้องเราอะไรเงี้ย บางคนครอบครัวใหญ่บางคนครอบครัวเล็กนะครับ บางคนมีทรัพย์สินอะไรติดตัวมาด้วยอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป อย่างเช่นคำโบราณที่เขาชอบพูดติดปากกันนะครับ ว่าคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ช่องที่ห้านะครับ ก็คือช่องบริวารนะครับแน่นอนครับเมื่อเรามีอายุมากขึ้นอาวุโสขึ้นนะครับก็ต้องมีคนที่อายุน้อยกว่าเรานะไม่มีใครที่คบแต่คนในวัยเดียวกันอย่างเดียวหรอกใช่ไหมครับเราก็ต้องมีครอบครัวมีบุตรหลานอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่จะต้องมีในชีวิตของพวกเราทุกคนนะครับช่องที่หกนะครับก็คือช่องของอุปสรรคนะครับคงไม่มีใครนะครับที่เกิดมาแล้วเนี่ยไม่ต้องลำบากอะไรเลยนะครับลำบากแน่ๆนะครับก็คือเวลาปวดฉี่นะครับนะเวลาปวดปัสสาวะอุจจาระแล้วไม่ได้เข้าห้องน้ำเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าทุกคนก็ต้องลำบากแน่นอนนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้องมีนะครับศัตรูหรือว่าคู่อริหรือว่าคนที่ไม่หวังดีนะเป็นเรื่องธรรมดาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยไม่มีใครที่ทำแล้วถูกใจทุกคนนั้นคงเป็นไปไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะบอกเรื่องราวเหล่านี้นะครับช่องที่เจ็ดเนี่ยก็จะบอกในเรื่องของคู่ครองนะครับหรือว่า คนรักของเรานะครับหลายคนหนุ่มๆสาวๆเนี่ยก็มักจะชอบนะครับว่าเมื่อไหร่จะมีคู่จะมีคู่เมื่อไหร่จะเจอแฟนตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอันนี้ก็จะบอกเรื่องราวเหล่านี้นะครับช่องถัดไปนะครับแน่นอนครับเราทุกคนเกิดมาช่องที่แปดนี่นะครับก็เป็นช่องของโรคภัยนะหรือว่าช่องของเอ่อความเจ็บป่วยของเรานะครับคงไม่มีใครเกิดมาเป็นอมตะนะครับถ้าเป็นอมตะเนี่ยก็ต้องเป็นแวมไพร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับถึงจะแบบว่าเป็นอมตะได้นะอย่างนั้นนะครับนะแต่แวมไพร์ก็ตายได้เหมือนกันเห็นไหมครับนะถ้าเกิดเจอเอ่อของขลังนะหรือว่า มีดหรือกริดหรืออะไรที่ปักอกนะครับวิธีการฆ่าแวมไพร์เนี่ยผมก็ไม่ทราบนะผมไม่ได้เชี่ยวชาญนะอันนี้ก็ ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับอันนี้ก็เป็นช่องที่แปดนะครับต่อไปช่องที่เก้านะครับก็เป็นช่องในเรื่องของความเจริญนะครับทุกคนเกิดมาก็ต้องมีการเติบโตนะความเจริญรุ่งเรืองของเราเป็นยังไงนะครับเราจะเจริญไปในทางไหนนะครับเรามีแววแบบไหนนะอันนี้ก็ดูได้นะครับช่องต่อไปก็คือช่องของ การงานนะครับก็เป็นช่องที่สิบนะทุกคนก็ต้องทำงานมีงานทำนะต่อให้ว่างงานนะคืออาชีพว่างงานนั่นแหละนะครับวิจัยฝุ่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ช่องที่สิบเอ็ดนะครับก็คือช่องโชคลาภนั่นก็หมายถึง สิ่งที่ได้มาแบบไม่คาดฝันนะครับเราจะเห็น ข่าวอยู่บ่อยๆนะทุกๆวันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหกเนี่ยนะครับที่บอกว่าเอ้ยคนนี้ถูกหวยคนนี้รวยแบบ เปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างปัจจุบันทันด่วนอะไรอย่างเงี้ยโชคลาภหมายถึงสิ่งที่ได้มาโดยไม่คาดฝันหรือว่าไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าได้รับมานะเป็นเรื่องดีๆสุดท้ายนะครับก็คือช่องความเสียหายช่องสิบสองนะครับก็คือเป็นช่องของความเสียหายในชีวิตเรานะว่าเส้นทางที่ถ้าเราทำแบบนี้แล้วเนี่ยชีวิตเราจะตกต่ำเสียหายนะหรือเราจะตกต่ำเสียหายเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรตรงนี้แหละครับต้องใช้ลัคนาราศีเป็นตัวบอกครับซึ่งจะละเอียดและใช้เวลาเกิดเป็นปัจจัยสำคัญครับสำหรับการที่เราดูราศีแบบทั่วไปนั้นเนี่ยไม่สามารถกำหนดสิบสองเรื่องราวนี้ได้นะมันเป็นเพียงแค่การให้ความหมายแบบคร่าวๆหรือแบบกว้างๆนะครับไม่ใช่กว้างธรรมดานะกว้างอย่างนี้เลยนะครับคือกว้างมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสามารถรู้ลัคนาราศีได้นะก็ใช้ LINE at Galaxy Consult ที่บอกไปตอนต้นนะครับหาได้เลยครับว่าลัคนาราศีเป็นลัคนาราศีอะไรช่องสุดท้ายนะครับก็คือช่องข้างนอกสุดนะครับอันนี้เราเรียกว่าช่องของดาวโคจรก็หมายถึงดาวที่ยังโคจรอยู่ในปัจจุบันนั่นเอง ช่องนี้ครับเป็นช่องที่เป็นตัวแปรสำคัญเลยครับที่จะบอกให้เรารู้ว่าเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเราทุกคนเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และเกิดขึ้นนานแค่ไหนและ จะจบลงเมื่อใดโอ้โห เพราะฉะนั้นช่องนี้เนี่ยคือกุญแจสำคัญเลยครับใช่ครับมันคือสิ่งที่ใช้บอกปัจจุบันและอนาคตนั่นเองถ้าใครสามารถที่จะรู้การเคลื่อนที่ของดวงดาวแล้วก็รู้ความหมายด้วยนะครับอันนี้เนี่ย ก็เหมือนคุณเนี่ยไม่ต้องไปหาหมอดูที่ไหนแล้วครับคุณก็สามารถที่จะรู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณเองได้อย่างเป็นฉากๆเลยนะเรียกว่าเหมือนซีรีส์เลยนะทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของซีรีส์หนึ่งเรื่องนะครับนั่นก็คือซีรีส์ที่เป็นเรื่องของคุณนั่นเองนะครับอันนี้นะอ่ะยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นประเทศไทยของเรานะครับได้ทำการวางเสาหลักเมือง วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่ นาทีแบบนี้เนี่ยครับเราเรียกว่า ถ้าเป็นคนนะก็คือได้ทำการเกิดมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลา หกโมงห้าสิบสี่ นาทีนั่นเองตรงนี้แหละครับถ้าเราเอาไปใส่ ใน เมนูดูบาร์โค้ดชีวิตที่อยู่ใน LINE แอดของ Galaxy Consult ที่บอกไปนะครับเราก็จะสามารถได้บาร์โค้ดชีวิตแบบนี้ออกมาครับตรงนี้เราเรียกว่าบาร์โค้ดชีวิตครับก็เป็นตัวเลขทั้งหมดสิบตัวเห็นไหมครับจะมีเลขหนึ่งอยู่ตรงตำแหน่ง สิบสองนาฬิกามีเลขสองอยู่ตรงตำแหน่ง เก้านาฬิกามีเลขสามอยู่ตรงตำแหน่ง สิบเอ็ดนาฬิกามีเลขสี่อยู่ตรงตำแหน่ง หนึ่งนาฬิกามีเลขห้าอยู่ตรงตำแหน่ง สี่นาฬิกามีเลขหกอยู่ที่ตำแหน่ง หนึ่งนาฬิกามีเลขเจ็ดอยู่ที่ตำแหน่ง สี่นาฬิกามีเลขแปดอยู่ที่ตำแหน่ง หนึ่งนาฬิกามีเลขเก้าอยู่ที่ตำแหน่ง สิบเอ็ดนาฬิกาและสุดท้ายมีเลขศูนย์อยู่ที่ตำแหน่ง สิบนาฬิกานี่คือดาวทั้งสิบดวงที่บอกไปนะครับของ ประเทศไทยนะและประเทศไทยเกิดเวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่ นาทีแบบนี้เป็นลัคนาราศีอะไรนะครับผมก็เอามาให้พวกเราทุกคนได้ดูแล้วนะครับประเทศไทยเนี่ยเกิดลัคนาราศีเมษครับซึ่ง ก็คำว่าตัวตนสังเกตเห็นไหมครับที่เมื่อกี้ผมไล่ไปสิบสองเรื่องราวเนี่ยนะครับตัวตนก็จะอยู่ตรงตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาหรือช่องราศีเมษนั่นเองนะครับแล้วก็จะ เรียงลำดับเรื่องราวแบบทวนเข็มนาฬิกาครับ ถัดมาช่อง สิบเอ็ดนาฬิกาก็จะกลายเป็นช่องการเงินเห็นไหมครับช่อง สิบนาฬิกาก็จะเป็นช่องสังคม ช่อง เก้านาฬิกาก็จะเป็นช่องครอบครัวช่อง แปดนาฬิกาก็จะเป็นช่องบริวารครับช่องเจ็ดนาฬิกาเป็นช่องอุปสรรคช่องหกนาฬิกาเป็นช่องคู่ครอง ช่องห้านาฬิกาเป็นช่องโรคภัยช่องสี่นาฬิกาเป็นช่องความเจริญ สามนาฬิกาเป็นช่องการงาน สองนาฬิกาเป็นช่องโชคลาภและสุดท้ายครับที่หนึ่งนาฬิกาก็จะกลายเป็นช่องความเสียหายนั่นเองนะครับตรงนี้ก็เป็น ตัวอย่างนะของดวงเมืองหรือว่าดวงประเทศไทยนะครับสำหรับพวกเราทุกคนเนี่ยเวลาเรากดเข้าไปดูแล้วนะครับเราก็จะมีลัคนาราศีที่แตกต่างกันครับเพราะว่าเราแต่ละคนก็เกิดเวลาไม่ตรงกันนั่นเองนะครับนี่วิธีของการหาเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปหมุนจานหรือว่าเขาไปส่อง นาฬิกาแดดอะไรหาแล้วนะครับเราสามารถหาได้ง่ายๆนะครับผ่านแอปพลิเคชันที่ผมทำไว้ให้แล้วนะแล้วก็ทุกคนสามารถเข้าไปใช้ได้ฟรีด้วยนะครับ ถ้าใครบอกว่าโอ้โหแล้วเราจะอ่านเรื่องราวเหล่านี้ได้ยังไงเราจะรู้ได้ยังไงนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับในแอปพลิเคชันเนี้ยปุ่มถัดมานะครับก็คือปุ่มซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับเราสามารถที่จะกดเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการ ผูกดวงลงทะเบียนให้สำเร็จนะครับซึ่งสามารถที่จะเริ่มต้นใช้งานได้ฟรีสามสิบวันเลยนะครับโดยที่เมื่อเราใช้งานแล้วนะครับแล้วเราชอบหรือเราโอเคกับมันนะครับเราก็สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานไปเรื่อยๆเลยนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะไปทดลองใช้ได้ครับสำหรับใครที่ฟังแล้วนะรู้สึกว่าโอ้โหมันเปิดโลกทัศน์นะหรือว่าเปิดมุมมองความรู้ใหม่ๆแบบนี้นะแล้วสนใจอยากที่จะเรียนให้ละเอียดยิ่งขึ้นลึกยิ่งขึ้นนะครับก็ที่สถาบันของเรานะครับ Galaxy Consult เราก็มีคอร์สเรียนนะครับทั้งคอร์สเรียนสดแล้วก็คอร์สออนไลน์นะครับสามารถที่จะเข้าไปกดดูตัวอย่างคอร์สเรียนหรือรายละเอียดคอร์สเรียนได้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมานะครับผ่านทาง LINE at Galaxy Consult เนี่ยแหละครับแล้วก็มาพูดคุยกันครับว่าสนใจเรื่องอะไรฟังแล้วเป็นยังไงผมอยากได้ความเห็นนะครับแล้วก็อยากอ่านคอมเมนต์กับจากเพื่อนๆนะครับทุกคนเลยนะครับถ้าสนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อมาได้มาพูดคุยกันนะครับถ้าชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับ subscribe นะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเหล่านี้นะครับโดยมีคลิปใหม่เมื่อไหร่นะระบบก็จะแจ้งเตือนเลยเราก็จะได้เข้ามาฟังกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ